Lockheed SR-71 Blackbird คือหนึ่งในเครื่องบินที่ลึกลับและน่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์การบิน พัฒนาโดยบริษัท Lockheed ภายใต้โครงการลับของหน่วยข่าวกรองสหรัฐในช่วงสงครามเย็น เป้าหมายของ SR-71 คือการบินเข้าไปลึกในเขตศัตรูเพื่อลาดตระเวนและเก็บข้อมูลโดยไม่สามารถถูกจับได้ มันไม่ใช่เครื่องบินรบแต่มันคือตาสอดแนมความเร็วเหนือเสียงที่สามารถบินได้เร็วกว่าเสียงถึง 3 เท่า เทคโนโลยีเหนือยุคสมัย SR-71 ออกแบบโดยทีม Skunk Works ของ Lockheed ที่นำโดยวิศวกรอัจฉริยะเกลลี่จอห์นสันเครื่องบินลำนี้สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดแมค 3.3 หรือประมาณ 3,540 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงถึง 85,000 ฟุตเหนือพื้นดินตัวลำทำจากไทเทเนียมกว่า 90% เพื่อทนต่ออุณหภูมิสูงจากแรงเสียดทานขณะบินด้วยความเร็วเหนือเสียง การบินเร็วเพื่อหลบหนีหนึ่งในจุดเด่นของ SR-71 คือความสามารถในการหลบหนีจากขีปนาวุธ ด้วยความเร็วและความสูงที่มันสามารถบินได้ เมื่อใดก็ตามที่มีการยิงขีปนาวุธใส่ SR-71 มันสามารถเร่งความเร็วเพื่อหนีออกจากรัศมีของอาวุธเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย ไม่มีเครื่องบินลำใดในช่วงเวลานั้นที่สามารถไล่ตามมันได้ทัน รูปลักษณ์ที่โดดเด่น SR-71 ได้รับฉายาว่า Blackbird เนื่องจากสีดำด้านที่เคลือบอยู่บนพื้นผิวเพื่อช่วยในการระบายความร้อนและป้องกันการตรวจจับด้วยเรดาร์ ตัวลำมีรูปทรงเพรียวบางปีกทรงสามเหลี่ยมและปลายหางสองข้างที่ดูคล้ายอากาศยานจากโลกอนาคต รูปทรงของมันถูกออกแบบมาเพื่อให้ลู่ลมสูงสุด และลดคลื่นเรดาร์จากศัตรู ภารกิจลับสุดยอด ตลอดระยะเวลาการใช้งานระหว่างปีค.ศ. ศาลา 1966 ถึง 1998 SR-71 ทำภารกิจลับมากมายทั่วโลกโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียยุโรปและตะวันออกกลางมันสามารถรวบรวมภาพถ่ายและข้อมูลข่าวกรองในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยไม่มีการยิงถูกแม้แต่ครั้งเดียว ถือเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเครื่องบินลาดตระเวน จุดจบของนกดำแม้ว่า SR-71 จะเป็นเครื่องบินที่ล้ำยุคแต่มันก็มีต้นทุนในการปฏิบัติการที่สูงมาก และเทคโนโลยีดาวเทียมเริ่มเข้ามาแทนที่ในด้านการสอดแนม เครื่องบินลำสุดท้ายของ SR-71 ถูกปลดประจำการในปี 1998 หลังจากรับใช้ชาติอย่างยาวนานกว่า 30 ปี ปัจจุบันหลายลำถูกนำไปจัดแสดงตามพิพิธภัณฑ์การบินทั่วสหรัฐอเมริกา มรดกที่ยังอยู่ SR-71 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินแต่เป็นสัญลักษณ์ของวิศวกรรมการบินระดับสูงสุด มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ในการเอาชนะขีดจำกัดของเทคโนโลยี และแม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใดแต่ SR-71 ยังคงได้รับการจดจำว่าเป็นเครื่องบินที่เร็วที่สุดที่เคยมีมาในภารกิจลาดตระเวน ขีดขีดขีด บทสรุป Lockheed SR-71 Blackbird คือที่สุดของที่สุดในโลกการบิน เป็นเครื่องบินที่ผสมผสานระหว่างความเร็ว ความสูงและความลับเอาไว้ในเครื่องเดียว มันไม่เพียงแต่เป็นตำนานของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความล้ำหน้าทางวิศวกรรมที่โลกไม่มีวันลืม